สวัสดีครับเพื่อนๆ มาอยู่กับน้องครีมกันนะครับผมทั้งสองเครื่องเลยทั้ง KilburN 3 แล้วก็ Middleton เลยนะครับผม Middleton ก็ออกมาประมาณ 3 ปีละ ส่วน K3 อันนี้เพิ่งมายังไม่นานนะครับ K3 หรือ KilburN 3 บางท่านก็อาจจะไม่ทราบว่า K3 คือ KilburN 3 เหมือน K2 ครับ KilburN 2 จริงๆจะมีบางท่านที่ไม่ทราบจริงๆนะครับ เราก็อาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างนี้จะได้ เวลาเราไปเข้าแก๊ง Marshall เราจะได้รู้ว่าอันไหนเป็นรุ่นไหนนะครับ พูดถึง K3 ก็คือ KilburN 3 เนี่ย K1 ก็คือ KilburN นะครับ ตอนนี้ทั้งสองเครื่องก็คือตัวขวา volume จะอยู่ที่ 60%นะครับ ตัวซ้ายจะอยู่ที่ 70%นะครับ ตัวซ้ายจะเสียงดังเบากว่าหน่อยนะครับ ก็เลยต้องเร่งขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ไม่งั้นระดับเสียงมันจะห่างกันเยอะนะครับ แล้วก็เบสแหลมอยู่ที่ 50% ทั้งคู่นะครับ ไม่มีตัวขวาไม่ได้ตั้งอะไรพิเศษอย่างอื่นนะครับ การตำแหน่งวางก็เป็น free standing นะครับผม EQ ก็เป็น M เป็นของ Marshall นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับผมอ้อมีคนชอบถามถึงเรื่องแบต ตอนนี้ทั้งสองเครื่องครับ แต่ผมดูให้ว่าแบตเหลือเท่าไหร่ จริงๆแบตแทบไม่มีผลนะครับ ถ้าแบตเยอะ อันนี้ 80% อันนู้น 70% นะครับ ตัวซ้ายมีแบต 80% ตัวขวามีแบต 70% นะครับ เดี๋ยวมาฟังเพลงปราณีกันนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆเชียร์ข้างไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ส่วนผมเชียร์สองข้างนะครับอ๋อหรือลืมบอกไปอีก ตัวซ้ายนี่เบสจะลึกที่ 50 เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวขวาจะอยู่ที่ 45 เฮิร์ตซ์แล้วก็กำลังขับตัวซ้ายเยอะกว่านะครับ เป็นขนาด 60 วัตต์ ตัวขวาเป็นขนาด 50 วัตต์ ตัวซ้ายประกอบไปด้วยวูฟเฟอร์ขนาด 15 วัตต์ 2 นะครับ แล้วก็ตัวขวาวูฟเฟอร์ขนาด 30 วัตต์ 1 แล้วก็เป็น full range 10 วัตต์ 2 ตัว ตัวซ้ายเป็น tweeter 10 วัตต์ 2 ตัวเหมือนกันนะครับ เป็นเสียงแบบ 360 องศาน่ารักเหมือนกันนะครับ แต่สไตล์การวางดอกลำโพงอาจจะแตกต่างตรงที่ Middleton นะครับ ตัวดอกเบสจะหันออกด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ แต่ KilburN จะหันออกด้านหน้านะครับ จัดไป
ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี ยังจดจำสายตา วาจาเย้าหยอกยวนยีจำได้ดี สัญญาใต้ต้นบักขาม ทนเฮ็ดงานอยู่เมืองกรุงเท เจ็บหัวใจคือคนตกน้ำ ย่านหนุ่มครูบ้านดอน เอาเงินมาอ้อนมาอำคือลำลำย่านใจปราณีเปลี่ยนแปลง ฝากเพลงลอยล่องไปจากใจอ้ายนี้ หอดหูตรานี้ ฮักนี้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเพลงเมื่อสักครู่นะครับผมว่าแนวเสียงเขาอะครับคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัว KilBurn 3เนี่ยจะให้ความหนักแน่นที่มากกว่านะครับ เสียงแหลมอาจจะน้อยกว่านิดหน่อยแต่ผมมองว่ากลมกล่อมกว่านะครับผม แล้วก็เวลานั่งฟังเครื่องจริงอย่างเงี้ยครับเรารับรู้ถึงพลังเสียงได้ชัดเจนกว่านะครับสำหรับตัว KilBurn 3นะครับ ส่วนตัว Middleton นะครับ ก่อนหน้านี้ผมว่าเบสเขาก็โอเค ฟังได้นุ่มๆในระดับหนึ่งแต่ว่า พอมาเจอ KilBurn 3ผมรู้สึกว่าชอบ KilBurn 3มากกว่าสำหรับส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าใครมองว่าเสียงแหลมอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ถ้าใช้งานจริงครับเราอาจจะปรับแหลมขึ้นที่เครื่องได้อีก หรือจริงๆใน EQ ก็มีให้ปรับขึ้นได้อีกนะครับ แต่นี้เราปรับไว้กลางๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเป็น มาเอาเพลงต่อไปกันนะครับผม เดี๋ยวเราก็เริ่มที่ KilBurn 3เหมือนเดิมนะครับ
Faint headlights on a lonesome street. Soft wind hums a worn out beat. Moonlight paints the field so wide, but you're not walking by my Every mile, every sign brings me back to what was mine. Love still lingers in the air, but I turn and you're not there. Faded letters on the old barn door. Footsteps echo, but not yours. Silence sings the songs we knew. Now the night just feels so blue. Every mile, every sign brings me back to what was mine. Love still Linger in the air, but I turn and you're not there.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับผมดนตรีเมื่อสักครู่ ก็ออกแนวคลาสสิกคลาสสิกนะครับคันทรีนะครับผมแล้วก็ ความรู้สึกอะครับตัวเสียงร้องของตัว KilBurn 3 จะให้ชัดเจนกว่า ผมว่าในส่วนนี้ครับได้อานิสงส์มาจากตัว full range นะครับทำให้เสียงร้องเนี่ยคมชัดขึ้น เมื่อเอาเสียงร้องนะครับออกจากดอกเบสนะครับก็คือเสียงร้องไปออกที่ดอกเบสน้อยลงนะครับ มันก็จะทำให้ตัวเสียงเนี่ยคมชัดขึ้นเพราะมันจะการสั่นมันจะลดลงนะครับ ส่วนตัว Middleton เนี่ยครับเสียงร้องยังต้องอาศัยไปออกที่ดอกเบสบางส่วนอย่างนี้นะครับ ก็ เป็นคนละสไตล์นะครับอ้อลืมบอกว่าตัวขวาเป็นแบบ bass reflex นะครับก็คือมีท่อเบสด้านหลังนะครับ ส่วนตัวซ้ายเป็นแบบ passive bass radiator นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาสามช่ากันบ้างครับ
ชีวิตของฉันมันมีแต่เมาจะเอาเวลาไปรักใครกลางคืนไม่ค่อยได้นอนเพราะมัวแต่เมากับแสงไฟ ชีวิตมีความสุขดีเธอไม่ควรมาอยู่ตรงนี้กับคนที่ทำให้เธอต้องเสียใจชีวิตของเธอมันควรไปเจออะไรที่ดีกว่านั้นฉันว่าเธอไม่ควรมาเจอกับคนแบบฉันทิ้งฉัน ตรงนี้ Forget you and me เธอไม่ต้องสนไม่ต้องมาแค่ ในยามค่ำคืนที่เหน็บหนาวมีผู้คนมากมายที่มานั่งดื่มเพื่อคลายเหงา ยกแก้วอยู่ในมือเอาขึ้นมาจิบเบาๆแล้วตอนนี้ฉันก็เศร้าหรือกำลังเมาฉันก็ไม่รู้ เหตุผลที่ทำให้ฉันนั้นเอาแต่เมาแบบนี้ เธอก็คงจะไม่เข้าใจอยู่ดีไม่รู้จะพูดทำไมของคนมันไม่เข้าใจก็เลยต้องปล่อยมันไป ไม่ต้องมาสนไม่ต้องมาแค่อะไร เธอควรเลือกทางที่ดีไม่ใช่คนไม่เอาไหน หวังว่าเธอคงเข้าใจ เพราะฉันก็เป็นของฉันแบบนี้เธอไม่ต้องมารักชีวิตของฉันมันมีแต่เมาจะเอาเวลาไปรักใครกลางคืนไม่ค่อยได้นอนเพราะมัวแต่เมากับแสงไฟ ชีวิตมีความสุขดีเธอไม่ควรมาอยู่ตรงนี้กับคนที่ทำให้เธอนั้นเสียใจชีวิตของเธอมันควรไปเจออะไรที่ดีกว่านั้นฉันว่าเธอไม่ควรมาเจอกับคนแบบฉันทิ้งฉันไว้ตรงนี้ Forget you and me เธอไม่ต้องสนไม่ต้องมาแค่ ให้ใจใครไปก็ไม่เคยได้คืนนานแค่ไหนแล้วที่ฉันต้องทนฝืนฝืนกับ รักปลอมๆหรือว่ายังไม่พร้อม ฉันคงเหมาะกับการที่เมาและเหงาอยู่แบบนี้ ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายฉันเพียงต้องการความรักที่ยาวนานฉันเองก็
ก็จบกันไปแล้วสำหรับสามช่านะครับ สนุกทั้งสองเครื่องเลยครับ ตัวซ้ายได้ช็อกแช็กแช็กนิดหนึ่งนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่าจริงๆแล้วทั้งซ้ายและขวาสามารถปรับเบสปรับแหลมได้อีกนะครับ เดี๋ยวมาดูเพลงที่เป็นดนตรีเบสนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผม ในส่วนของเบสนะครับ ถ้าผมฟังจากเครื่องจริงเนี่ยครับ ตัว KilBurn 3 จะทำได้ดีกว่านะครับ สรุปแล้วทั้ง2เครื่องนะครับ ผมมองดูว่าแนวโน้มเขาไปในทางเดียวกันนะครับ แต่ว่า KilBurn 3 อาจจะ improve หรือว่ามีการปรับปรุงในบางจุดนะครับ ให้เด่นขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ ชอบเครื่องไหนกันเอ่ย หรือชอบทั้งสองเลย หรือท่านใดมีเครื่องไหนอยู่แล้ว ฟังแล้วเป็นยังไงนะครับ ถ้ามี Middleton อยู่แล้วต้องมี KilBurn 3 ไหม ถ้าพอมีงบก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ เอาไว้คู่กันนะครับผมใช้สถานการณ์แตกต่างกัน เพราะว่าตัว Middleton เนี่ยมีฟังก์ชันในการกันน้ำนะครับ เอาไปใช้นอกอาคารจะปลอดภัยกว่าตัวขวานะครับผม ก็ฝากไว้มานี้หวังว่า จะถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ผมช่างบาสวันนี้ สวัสดีครับ
But the night is over. I still hear your voice alive.